ร่องเรือมาหารักอะไรอ่ะ ยายดุน bye bye ทำไมอ่ะฮะ
<laughs> นี่คือเขาเปิดไฟให้อย่างเงี้ยเหรอ
เปิดแล้ว
ไฟไม่เป็นเงาเหรอคะ
เขาเปิดให้อันนี้เบล
ไม่เป็นเงาเหรอไม่พี่พลอยดู
แต่ถึงไม่มีไฟก็เหมือนผิวเปิดไฟอยู่แล้วนะเพราะ
ไฟ balance
อ๋อจริงเหรอ
ใช้บีไนอ่ะ
ไม่ไฟ balance ได้หรือเปล่าถ้าไม่ balance เดี๋ยวให้จอยยืน
พร้อม3 2มา
อ่ะคุณเบลกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของ B-Nice เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เออเป็นอะไรที่ดูแลผิวเบลมาตลอดเลยค่ะก็สำหรับ
ไนท์
Be Nice ค่ะวันนี้มาเปิดตัวค่ะตัว Perfume นะคะ Shower Gel ค่ะมีทั้งหมด2กลิ่นด้วยกันนะคะถ้าอาบแล้วจะเหมือนแบบอาบน้ำหอมเลยค่ะ
อืมจริงๆครีมอาบน้ำมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
คือมีความสำคัญเพราะว่าอันดับแรกเราใช้ทุกวันใช่ไหมคะเช้าเย็นแล้วก็ถ้าเป็นครีมอาบน้ำที่สามารถช่วยดูแลผิวเราได้ด้วยเนี่ยมันก็จะแบบได้ double เข้าไปใหญ่ซึ่ง Be Nice เนี่ยเขามีตัวบำรุงผิวให้กับทุกคนค่ะ
ซึ่งมันนอกจากมีครีมอาบน้ำแล้วมันมีโลชั่นด้วย
ใช่ค่ะ วันนี้มาเปิดตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้คือ Be Nice มี Body Serum นะคะ หรือว่าโลชั่นนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใช้คู่กันเนี่ยก็จะทั้งผิวหอมคูณ2ผิวนุ่มคูณ2เลยค่ะ
คือ24 ชั่วโมงไปเลยอะค่ะเบล
ใช่ค่ะ แล้วก็ผิว bright ใน 7 วันค่ะ
เบลชอบกินไหน
เออ
ของเบลเบลชอบ Lychee and Rose ค่ะ ก็คือเป็นตัว base ลิ้นจี่แล้วก็เป็นตัวกุหลาบค่ะใช้แล้วรู้สึกแบบมันเป็นกลิ่นที่คลาสสิก classy ใช้แล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นผู้หญิงเนื้อหอม
ผู้หญิงเนื้อหอมเพราะ Be Nice ค่ะ
เออ
ค่ะ
เนื้อหอมอยู่ไหม
ดมมา อุ้ย
ให้เบลฝากบีไนท์ก่อนจากสอง
<laughs> ค่ะก็ยังไงฝาก Be Nice ด้วยนะคะสำหรับทุกๆสูตรของ Be Nice เลยค่ะ ตัวช่วยในการดูแลผิวของทุกๆคนนะคะ
อ่ามา
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ที่เรื่องเรา
เริ่มจากไหนอ่ะเริ่มจากเรือก่อนดีกว่า
เรือก่อนล่องเรือก่อน
เรือเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
<laughs> ก็เออสนุกดีค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าเบลล่าเธอร้าย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เธอไม่ลงพร้อมกันเธอลงแค่ท่าเรือ
ทำไมอ่ะ อ๋อไม่ก็ลงตามเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราวาระโอกาสของใครของมัน <laughs> ค่ะ
เออไม่ได้นัดกันก็คือแล้วแต่ใครสบายใจจะลงอันไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
เออ
คือเบลก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเบลน่าจะยุ่งหรืออะไรสักอย่างแล้วเบลอะยังไม่ได้รวบรวมรูปเพราะว่าก็มีแบบถ่ายรูปทั้งตรงนู้นตรงนี้หลายที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอว่างก็เลยเหมือนค่อยได้มารวบรวมแล้วก็ได้ลงค่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องแบบอะไรยังไง
เออ
ค่ะ
เราเป็นคนถ่ายเหรอ
บางรูปเป็นเพื่อนเราถ่ายอะไรอย่างนี้บางรูปของเราก็เพื่อนเราก็ถ่ายเหมือนกันอย่างงี้
เขารูปไหนที่เราถ่าย
จำไม่ได้ <laughs>
เบลนี่ล่องเรือนี่คือไปอะไรบ้างคะทานข้าว
อ๋อก็ประมาณนั้นค่ะก็มีแบบทานข้าวแล้วก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เออ
อันนั้นเป็นการเหมือนแบบรวมฮิตกันเป็นมีเรือสองลำอะไรอย่างเงี้ยค่ะความจริงไม่ได้ไปในวันเดียวกันค่ะอืม
อ๋อ อ๋อ
แสดงว่าเบลก็คือตอนที่เขาอุ้มน้องหมาคือเบลเป็นคนถ่ายเขาใช่ไหมที่ซูมในกล้องในเลนส์น่ะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนอื่นถ่ายค่ะ
สบายใจอ่ะเพราะหลายคนซูมว่าเป็นเบลหรือเปล่า
เออ
จริงเหรอในแววตาน้องเหรอ
ใช่ที่ตอนอุ้ม birthday น้องหมาอ่ะ
เออ
อ๋อ birthday ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
คนซูมกระจกว่าเบลเป็นคนถ่าย
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
แต่เบลอยู่ในเหตุ
<laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เออ เงานี่ฮิตมาก
ใช่ ซูมตลอดเลยแต่หลายคนบอกว่าแค่ซูมเงาก็ยังดูยังสวยอยู่เลย
ๆ อ๋อแต่ดันไม่ใช่เงาเราดูสิ
อ้าว
แล้ววันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นไหมที่เขาอุ้มน้องหมา
ไม่ค่ะไม่
ก็คือวันนั้นไม่ได้ขึ้นไป
อ่าฮะไม่ได้ไป
แต่เบลมีโอกาสได้เจอครอบครัว
ค่ะ
บ่อย
เออก็ได้เจอเรื่อยๆค่ะ แล้วแต่ค่ะ
เขาน่ารักไหมคะครอบครัวเขาน่ารัก
น่ารักค่ะ เคยบอกไปแล้ว
เออเขา welcome ยังไงบ้างคะ ตอนเขามาเขา welcome เบลยังไงบ้างความน่ารัก
ก็แบบว่าเออจะไม่ให้เก็บอะไรเป็นความลับเลยหรือไง เป็นเรื่องส่วนตัวหรือไง
ไม่มี
ว่าตอนนี้คือคุณไปไหนมาไหนก็คือมีภาพด้วยกันออกมาตลอด
เออ
ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็แบบได้เจอตามนั้นแหละ
เออ
แล้วอย่างวันนั้นที่ไปหาที่ไปร้านขนมอ่ะ
อืม
อ่า
คนเห็นเยอะเขาฮือฮาเขาแบบ
นี่พี่พลอยก็ <laughs> ไปด้วยกันเนี่ยค่ะค่ะ
เออ
แต่พี่พลอยไม่อยู่ใน
ไม่เป็นไรเรื่องของพี่บอย
<laughs>
ไม่มีใครถ่ายไม่พอเลยนะ
พี่พลอยอยู่หลังเชลฟ์หลังตู้กระจก
ก็
เออ
จริงๆพอ
คือแบบเออเบลไปทำงานแถวนั้นแล้วก็ทานข้าวกับพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็แบบคุณวิวก็ตามมาอืม
จริงๆพอเดินเข้าไปตรงร้านนั้นแล้วสายตาคนเขามองเขาตกใจแบบ
คือแบบว่าเขินมากตอนแรกคือไม่ได้คิดอะไรก็กะว่าแบบเอ้ยเราอยู่เอ็มควอเทียเราจะต้องแวะไปร้านของเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เลยไปด้วยกันทั้งหมดแล้วพอไปถึงก็แบบมีคนยกกล้องเต็มเลยก็แบบเริ่มรู้สึกเขินละ
เออ
<laughs> รีบถ่ายรีบไปดีกว่าค่
เออ
แล้วเขาเก่งไหมแบบเจอแบบสายตากล้องเยอะขนาดนั้น
ะ ก็ค่อนเกรงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เจอแบบนี้ค่ะ
เออแต่คนก็ไปโฟกัสเรื่องการดูแลคุณมิวเขาแบบเวลาไปไหนมาไหนกับเบลเขาแบบถือของให้ดูแล take care ดี
อืม ก็เบลฝากเขาเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าอีกสองคนถือกล้องไงเขาว่างอยู่ค่ะ
อ๋อ เป็นฝ่ายเราไปฝากเขาซะเอง
ใช่ค่ะ
จริงเลย
พี่เบลมีความอึดอัดไหมลูกเพราะว่าพักหลังก็คือรูปเบลกับคุณมิวมาเยอะมากคนตามถ่ายทุกที่เลย
คือมันก็เข้าใจตามธรรมชาติแหละคือถ้าเราออกไปข้างนอกก็ถ้าคนเจอเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปิดบังหรืออะไรอะค่ะก็ไปกันปกติ
เออ
และเขาล่ะ
อืม
เขามีความเริ่มชินกับสิ่งที่ทุกคนแบบว่า
คงยังไม่ชินเร็วๆนี้หรอกค่ะ <laughs> แต่ก็พยายามค่ะพยายามปรับตัว
เออ เบ ลให้ความสบายใจเขายังไงบ้าง
คือเบลก็ต้องอธิบายแหละค่ะว่าถ้าจะมีออกไปข้างนอกก็จะต้องอาจจะมีนะประมาณนี้หรือคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็นึกซะว่าเหมือนแบบคนเอ็นดูเรา
ก็เลยเลือกไปเดทบนเรือที่จะได้ไม่ต้องมีใครถ่ายถ่ายกันเอง
ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
จริงๆนี่คือเขากลับมาทำอะไร ตั้งหลายวันนอกจาก birthday น้องหมาแล้ว
ตอนนี้เขาอยู่
คือ ไม่เขา base อยู่ไทยค่ะ ใช
คือ่เห็นว่าก่อนหน้านี้คือเขาแทบจะไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
อ่ะเขาอยู่อ่ะอยู่ฮ่องกงกับอยู่อเมริกา
เอ่มเมื่อก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเดินทางคือ base ไทยนั่นแหละแต่ว่าเดินทางค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่
เพราะอะไรคะเพราะ
เพราะเราเหรอ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนงานเขาปรับมาให้
อ่า
งานปรับ
แบบเออเหมือนไม่ต้องเดินทางเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ว่าหัวใจอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีส่วนปะ
นี่แหละที่ต้องการ
ตัดออนตรงนี้แหละ
เอาเดี่ยวนะ
ลาเล่นค่ะ
เอ้าไม่ทันแล้ว
เออ
ตอนนี้
ค่ะ
happy ไหมคะ
ก็ happy ค่ะ happy
แล้วตัวเขา happy ไหมคะเพราะว่าแบบพอมาคบกับเราทุกอย่างเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนตัว
เป็นเรื่องใหม่ <laughs> ของเขาแบบทั้งหมดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเออ
เออ
ก็ดูดูกันไปแหละอืมตอนนี้ก็สบายใจค่ะ happy ค่ะ
พี่เบล train ไหมแล้วเป็นเทรนเนอร์ให้เขาไหมคะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องเจอนี่นะพยายามทำอย่างนี้ให้แบบเตรียมตัวอย่างนี้
ต้องบอกแหละต้องบอกให้ไม่ช็อกเพราะว่าคือเหมือนบางทีบางเรื่องเงี้ยเขาก็เหมือนตกใจนิดนึงว่าการลงรูปแบบ birthday น้องหมาทำไมคนถึงสนใจขนาดนี้ซูมเงาไม่ใช่เธอซะหน่อยอะไร
เออ
feel เนี้ยค่ะ
เออ
แต่ตอนเขาเปิดไอจีคนแห่ไปกดติดตามเขาเยอะเขาแบบว่า
เออ
อู้
สุดๆค่ะตกใจค่ะเบลบอกเขาแล้วว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นเท่านี้เท่านี้แหละเขาบอกไม่จริงไม่มีทางแล้วแบบพอผ่านไป3
เออ เออ
วันเอาถึงแล้วอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่การเปิดแบบไอ้นี่นะคือเปิดแล้วเป็นข่าวนะ เปิดไอจีเป็นข่าวนะคะ
เออค่ะ ก็คือก็บอกเขาว่าก็ทุกเรื่องก็เป็นข่าวแหละทุกคนสนใจค่ะ
อ่า จริงๆเขามีความกดดันกับการลงรูปไหมถ้าไลฟ์สไตล์เขาก็ลงทุกอย่างลงรูปแต่ว่าพอ คนให้มาสนใจเขา
เอ่อ ก็ไม่ได้กดดันค่ะแต่ว่าคือปกติเหมือนตัวเขาก็ไม่ค่อยลงอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะฉะนั้นคือแบบกว่าจะลงแต่ละทีก็คิดแล้วคิดเองคิดแล้วคิดอีกอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งเดือนผ่านไป
เพราะว่าล่าสุดพอเขาลงก็คือแบบรูปเงา คนก็รูปคู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงตอนนู้นเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมก็เบลก็รู้สึกว่าประมาณนั้นก็น่ารักดีค่ะ
อย่างทุกวันนี้เวลาลงรูปด้วยความที่มันรู้จักกันมาสักพักนึงแล้วต้องมีมาบอกเราไหมว่าคุณเบลขอลงรูปนี้นะหรือว่า ยังไงมั้ย
ก็เหมือนแชร์กันแหละค่ะว่าจะลงรูปประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ
อย่างรูปอย่างล่าสุดไปทำบุญรูปสุดท้าย ก็กลายเป็นรูปแรก
เบลก็ส่งไปบอกก่อนว่าเออเดี๋ยวเบลจะลงรูปนี้นะคือมันไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ลงตามแบบเออชีวิตประจำวันที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงเบลเคยพาเขามาดูงานที่เราทำบ้างไหมอย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามันได้ดูมา
คือก็เออได้เห็นบ้างตามแบบเหมือน สื่อแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยละค่ะอืม
เออ
แต่ว่ามีหลายคนสังเกตว่าเหมือนทั้งสองคนนะยังไม่ follow IG กัน
อือหือ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ทำไมอ่ะเรานึกว่าเรารู้ก่อนว่าเขาได้นี่ก่อนไอจี
รอวาระโอกาสที่เหมาะสม
อ่า
ลองขยับสถานะเหรอ
เออ
ก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแบบ มันเขินอะ <laughs> ไม่รู้จะยังไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ วาเลนไทน์น่าจะนานไปวันแม่
แต่ก็ถือว่าเป็น account หนึ่งที่พี่เบลจะเข้าไป search แล้วก็เข้าไปส่อง
ส่องไหมส่องไหม
กดไลค์มากดไลค์มา
ถูกไหมคะ
เออก็กดเท่าที่ทุกคนเห็นค่ะ
อ่า
เราไม่ได้ follow กันแล้วไม่ให้กดอะไรได้ไง
<laughs> มีคนแท็กมาให้อีกทีนึงไงแล้วก็เห็นอย่างนี้
เรากด favorite ไว้หรือเปล่าคะ
กด favorite ทำไงอะ
หรือเราจะรอให้เขา follow เราก่อน
ก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่มีโอกาสอะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ
โทรศัพท์เดี๋ยวพี่กดให้
ไม่ใช่เหตุผลว่าเขินหรือเปล่าเพราะว่าถ้าอ่านสมมติถ้าเรา follow มันก็จะอาจจะ
เป็นประเด็น
อ่าก็จะเป็นข่าวเป็นอะไรอีกไง
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้ยังเขินอยู่ไปไหนด้วยกัน ถ้าเขา
คือมันก็แบบนิดนึงอะค่ะเพราะว่าก็รู้ว่าแบบเออทุกคนจับตามองอะไรอย่างนี้
แต่เบลก็ดีใจใช่ไหมที่หลายคนยินดีแล้วก็รู้สึกว่าเชียร์สุดตัว
ก็เออก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแบบกำลังใจละค่ะกับทุกๆเรื่อง
คนไปกั้นประตูรอแล้วนะ
เออ
กั้นประตูทำไมไม่ให้เข้าอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงว่ากั้นประตูกันประตูทองรอแล้วอ่ะ
ทำไม
อ้าว
รีบกว่าทุกๆคน
ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องได้ซอง
เออเนี่ยใช่
เออ เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรนะคะ
ไม่ใช่เรานะเพื่อนเราอะมาได้
แบบค่อนข้างจะงงแล้วนิดนึง
แฟนของแฟนคลับอะไรใดๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกแรงเชียร์ค่ะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างคะพอแบบเปิดตัวบอกความรักอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์ไหม
อืมแฟนๆของเบลก็แซวแบบยับอะค่ะ <laughs> แบบแฟนคลับที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ๆในชีวิตของเบลอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกยินดีแล้วก็พร้อม support ประมาณนั้น
จะมีโอกาสพาไปแนะนำกับแฟนคลับไหมแบบหมายถึงว่าแบบพาเขาไปหาแฟนคลับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โหน่าจะทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ป้ายไฟคุณแม่มาแล้วป้ายไฟคุณวิวจะมาไหมคะ
ก็ไม่แน่ค่ะเขาอาจจะทำกันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
รอเซอร์ไพรส์
ไม่แบบ มันมีไหมคะที่แบบว่ามีคนจ้างมาว่าแบบเอยอยากให้คู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมาไหมบ้างไหมคะ
เออยังไม่ได้ยินค่ะแล้วก็คิดว่าคุณวิวน่าจะไม่สะดวกนะคะ <laughs> ค่ะ
เขามีเกิดว่าแบบ ไม่น่านะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีพูดค่ะแต่ว่าคือเหมือนด้วยงานเขาก็ไม่ถนัดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่ะล่าสุดมันมีภาพเนาะอักษรย่อแล้วคนก็จะมาโยงที่คู่เราว่าแบบแล้วใน
คู่เรา
TikTok มันก็บอกว่าเออแบบคุณวิวเขามีครอบครัวแล้วอะไรอย่างงี้เคยเห็นไหม
ฝ่ายชาย
โอ้ ไม่น่าใช่นะ <laughs> น่าจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าค่ะ
ตอนเห็นตกใจไหมว่าเออเขามาหมายถึงเราได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือความจริงเบลเพิ่งเห็นแบบเมื่อไม่นานเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้เห็นแบบคอมเมนต์หรืออะไร แต่ว่าก็เท่าที่ทราบก็ไม่ใช่คุณวิวค่ะ
แต่ว่า
มีการ
เรา recheck มาหมดแล้วหมายถึงก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะ
เราเช็คก่อนไหม
ผ่าน audition มาหลายด่านแล้ว
เริ่มคุย
ไม่ใช่แบบนั้นคือเหมือนก็ได้คุยกันได้สอบถามได้อะไรกันอยู่แล้วค่ะ
เออ เออ
จริงๆเบลตั้งรับยังไงบ้างกับเพราะว่าคนชอบก็มีแต่คนที่มาเม้นในแง่ติดลบอย่างเงี้ย
อ่า fake news อะไรต่างๆ
มันต้องตั้งยังไงเบลสำหรับตัวเบลก่อน
ตั้งรับยังไงเบลว่าเบลก็มองเป็นเรื่องธรรมชาติคือถ้าคนยินดีเนี่ยมันคือเป็นโบนัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าคนไม่ชอบก็แล้วแต่ความคิดเห็นส่วนตัวค่ะซึ่งเบลก็ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ทุกคน
แต่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หน่อยไหมหรือว่าต้องมี
เกิดการเอ๊ะขึ้นมากับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เรียกว่ามั่นใจ
<laughs> เรียกได้ว่าทำการ
เออ
สอบถามมาแล้วอะไรอย่างงี้ก่อน
ว่า จริงๆจริงๆเบ
อันนี้เบลชัวร์
หน้า
ลเป็นห่วงเขาไหม
ก่อนแชร์แล้ว
เบลเป็นห่วงเขาไหมด้วยความที่เขาไม่เคย
ชัวร์ก่อน
อาจจะไม่ได้
เขาไม่ได้รู้
อ่า
มีข่าวอะไรใน
ข่าววงการแต่พอเขามา
เจอข่าว
วงการ
ต้องเอี่ยวปุ๊บแล้วโดนคนมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกเราก็เหมือนต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแหละค่ะว่าแบบวงการเป็นแบบนี้นะจะมีแบบนี้แบบนี้ก็คืออธิบายให้เขาฟังค่ะ
จริงๆคุณวิวเขามีความกลัวหรือความแบบ panic อะไรพวกนี้ไหมฮะเบลพวกข่าวว่าด้วยความแบบเป็นนักธุรกิจด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
กลัวไหมเหรอก็ เป็นคำว่าเหมือนเขาเซอร์ไพรส์มากกว่าเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เออ
ค่ะ
ตอนนี้เขาชินหรือยังคะกับการที่ต้องมา
มันก็มีเรื่องใหม่ๆให้เขาตลอดแหละ
มา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าเบลล่ารานีคือ
ไม่ถามเรื่องงานฉันแล้วเหรอจ๊ะทุกคน
หมดแล้วจ้ะแล้วงานไปแล้วจ้ะ
เป็นไง
งานอะไร
<laughs>
เรื่องงานงานแต่ง
แต่งเขาพี่ติดวงการ
ละครละครอย่างเงี้ย
เออ
ถาม
อาจจะถามที่จบแล้วค่อยถามเรื่องเจมส์จิ
เราผ่านฉัน ดูเลย
เดี๋ยว TikTok เจมจีจะมา
แล้วคุณพี่ไก่นางคำดวง
ก็คือเขาก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ อะไรนะ
อ๋อยังไม่จบ หมายถึงว่าคุณวิวเขาก็โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้
โอเค
เรียกว่ากำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
แล้วพอเขาเรียนรู้เราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่ในวงการบันเทิงเราคิดว่าเขาผ่านกี่บททดสอบแล้วถ้าดูจาก
ค่ะ
skill ของเขาแล้วการตั้งรับ
คือเขาเจอแบบแต่สิ่งดีๆไง
พอมาเจออันนี้เขา
ก็ขอให้เขาได้เจอสิ่งดีๆต่อไปละกัน
ก็เราไง
ไม่ใช่หมายถึงแบบเรื่องข่าวเรื่องอะไร
เออ
เราคือสิ่งดีๆของเขาหรือเปล่า
<laughs> ถามเขาจ้า
แต่มีกำลังใจจากเบลเขาก็ รับมือได้หมดแหละ
<sighs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
มาถามถึง
อ่ะพี่มาจากสีสันบันเทิง
ถาม
สีสันบันเทิงไงเรื่องละคร
พี่
กับเจมส์จิเป็น
ค่ะ
นางคำดวงเป็นไงบ้าง
ยังไงบ้าง
เขาถ่ายแล้ว
เริ่มถ่าย
ตอนนี้ถ่ายไป20คิวละ
เออ ว้าย
รู้สึกยังไงกับการกลับมาร่วมงานเจมส์จิพร้อมร่างทองของเขา
ร่างทอง
ร่างทอง
ร่างทอง ทั้งจะบอกว่าทั้ง inner แล้วก็ภายนอกที่ทองเลยค่ะ เพราะว่าภายในก็คือแพรวๆมากตอนนี้แบบ
อ่า
เล่นละครกันแบบโบบาเหมือนมวยถูกคู่อะค่ะเหมือนฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินอะไรอย่าง
อ่า
นอกบทเยอะไหม
เงี้ย เยอะ <laughs> เยอะแต่สนุกมากแล้วก็อยากดูแล้วเล่นเองอยากดูแล้วเอง
อ่า มันต่างจากตอนเขาเป็นหมอมะตอนพี่หมอเขามีแก้มมีนู่นนี่นั่นที่อยู่ในน้ำไงตอนนี้เขากลับมาร่างทอง
ตอนที่เขาเป็นคุณชาย
อ๋อค่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งลุคค่ะที่เหมือนทางเขาก็ตั้งใจ
อืม
ทำลุคขึ้นมา เรื่องนี้เขาก็มีโชว์มีอะไร
แสดงว่า
ถามว่าในกองเขาใส่เสื้อบ่อยไหม
ด้วย เขาก็ใส่ตลอดนะ
กองมันไม่ร้อนเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันพี่ว่ามันต้องร้อนบ้างนะ
แล้วถ้าร้อนเราจะต้องกระซิบหรือเปล่า
เออ แล้วเป็นไงบ้างพอกลับมาแล้วมันนอกบทมันเป็นยังไงมันดูมองตารู้ใจเลยว่า
คือสนุกค่ะมันเหมือนคนที่เขาเรียกว่าออกไปเรียนรู้งานมาต่างคนต่างแบบไปเรียนรู้งานข้างนอกมาแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันมีของอะค่ะมีของที่จะแบบให้แบบตั้งใจจะเขาเรียกว่าอะไรอะซัดใส่กันอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะแต่สนุกมากบทก็ดีมาก
แต่ เบื้องหลังกองพี่ยังไม่ค่อยเห็นพี่เห็นใน TikTok เยอะมาก กิจกรรมที่คุณทำ
challenge ไก่
อ๋อค่ะอันนั้นเป็นแบบ
เป็นไก่
take เดียวผ่านแล้วก็มาทำกันเล่นๆเพราะว่าเราใส่ชุดที่แบบไม่ใช่ชุดละครพอดีก็เลยแบบเฮ้ยเห็นอันนี้พอดีชวนเขาเล่น <laughs> ก็ไม่มีใครยอมใคร รู้สึกแบบไก่หมุนไก่หัวหมุนมากค่ะ
เห็นไหมว่าเป็นไวรัลอยู่
อันนี้ก็คือเล่นเป็นตัวเองหรือเล่นเป็นในละครเพราะว่าไม่หมายถึงว่าในละครที่เล่นบอกว่าโบบากันน่ะ
<laughs> เล่นเป็น ตัวเอง <laughs> เพราะว่าเจมส์จิในละครจะไม่ใช่เบอร์นี้
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นเจ้าคุณพี่
อ๋อ
เขาจะมีความสุขุมหน่อย
แข่งเต้ยมุง
เขาคือในเรื่องเขาจะไม่สู้เราแต่นอกเรื่องคือ
เออเขาสู้เราแต่ก็เขาจะไม่โบบาขนาดนี้ค่ะเขาจะไม่ปล่อยตัวเองขนาดนี้ค่ะ
เขาพี่ปอมเหรอ
อืม เขาจะมีฟอร์มกว่านี้อืม
มันจะส่งการรอคอยไหมพี่เบลการกลับ
แต่เขาวางไว้ไหม
อยากให้สมการรอคอยค่ะแต่ว่าคือเราก็แบบเต็มที่มากๆแล้วก็
รานี
เราถ่ายเองเราแบบรู้สึกว่าเออแบบมันสนุกอะ ค่ะ อืม
ได้ดูปีนี้ป่ะเบล
เขาบอกอุ้ยไม่น่า
ปีหน้าค่ะปีหน้า
ถ้าใส่เร็ว
แต่ยืนยันว่าของเรายังถ่ายต่อใช่ไหม
ถ่ายต่อสิ
พี่ตกใจฉันมีคิดว่า
เออเพราะว่าแบบช่วงนี้มัน
<laughs>
มีหลายข่าวพี่เลยถามว่า
เป็น
ข่าว
ค่
ถ่ายต่อ
เยอะเออ
ะน่าจะได้ดูปีหน้าค่ะต้นปี
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคพี่เบลอินเสิร์ตค่ะ